ในขณะที่โรงเรียนพระแม่มารีสาทร นะครับโดยอาจารย์ณรงค์ก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับU15ปีนะครับเราไปนั่งพูดคุยนะครับถึงโครงสร้างการเก็บตัวการเข้าแคมป์ของU15ปีของนักเตะโรงเรียนพระแม่มารีสาทรกันครับ
66 ปีแล้วค่ะ เข้า 67 ปี ปีนี้แหละค่ะที่มาอยู่ที่นี่
เกือบ 70ปีโรงเรียนแห่งนี้เก่าแก่มากนะครับนโยบายเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะสำหรับนโยบายในเรื่องของการสนับสนุนเด็กๆนะคะ โรงเรียนก็มีนโยบายสนับสนุนเด็กๆนะคะ ให้เขาพัฒนาศักยภาพของพวกเขาเต็มศักยภาพ หมายถึงว่าเขามี พรสวรรค์พรแสวงด้านไหน แล้วก็พัฒนาพวกเขาอย่างเต็มที่นะคะ ด้านการกีฬานี้ก็ปีนี้เราจัดเต็มรูปแบบนะคะ หมายถึงว่าเราสนับสนุน เราให้โอกาสเด็กๆที่เขาอยากจะสานฝัน เขาอยากจะเดินตามฝัน เราก็เปิดโอกาสให้พวกเขาได้มาเรียนที่นี่ ซึ่งเราก็ถือว่าเรามีตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพราะฉะนั้นสถานที่เรามีแต่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ว่าเราก็มีโอกาสก็คือให้ด้านการศึกษาพวกเขาแล้วก็สนับสนุนพวกเขาในเรื่องของด้านการกีฬานะคะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้สนับสนุนเต็มรูปแบบนะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยม ตั้งแต่ประถม ตอนนี้ก็เต็มรูปแบบนั้นหมายถึงว่าระดับมัธยมเราก็พัฒนาเขาให้เขามีโครงการช้างเผือกค่ะ ก็คือนำเด็กๆที่มีความสามารถเข้ามาอยู่แล้วก็พัฒนาศักยภาพค่ะ
แล้วกิจกรรมที่แต่ละรอบปีอาจารย์
ก็ทำทุกกิจกรรมค่ะ วันแม่วันพ่อวันเด็กทำทุกกิจกรรม
วัน ลอย
นั่นหมายถึงว่าเด็กๆได้ มีโอกาสนะคะ สัมผัสประสบการณ์จริงในทุกกิจกรรม เขาก็จะมีโอกาสได้แสดงความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหน แต่ละเทศกาลก็จะมีความสามารถที่เราจะโชว์ผลงานของเด็กๆแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะได้แสดงศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นเด็กกิจกรรม เด็กวิชาการก็จะมีวันวิทยาศาสตร์ วันคณิตศาสตร์ วันภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกด้านที่เราจะสามารถพัฒนาศักยภาพได้ แล้วก็ สนับสนุนหมดค่ะ
ที่โรงเรียนมีสนามฟุตบอลด้วย
อันนี้ค่ะใช่สนามฟุตบอลนะคะ อาจจะไม่ได้ขนาดมาตรฐานแต่ว่าเด็กๆชอบนะคะ ก็เราเริ่มเด็กๆตั้งแต่อนุบาลนะคะ ตอนซัมเมอร์มีอนุบาล 2 อนุบาล 3 ที่เขาได้มีโอกาสมาวิ่ง แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งเสริมให้เขารักด้านกีฬานะคะ กีฬาไม่ได้แค่บอกว่าออกกำลังกาย แต่ว่าสอนทุกอย่าง ความอดทน ความมีวินัยนะคะ ความรู้จักให้อภัย การรู้แพ้รู้ชนะ หกล้มยืนขึ้นนะคะ ตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็เด็กๆประถมก็เริ่มมีพัฒนาการขึ้นมา ก็คือเขาซ้อมเพื่อพัฒนาศักยภาพเพื่อที่จะไปแข่งขันนะคะ แต่บางผู้ปกครองบางท่านก็ อยากให้ลูกนะคะมีทางที่ดึงออกจากเกมบ้างเพื่อที่จะได้มาได้สุขภาพได้เพื่อนนะคะแล้วก็ส่งเสริมด้านการกีฬา
อืม ทีนี้ในส่วนของความเป็นเลิศนั่นก็คือฟุตบอลอาจารย์ ตอนนี้มีรุ่นที่อาจารย์ณรงค์ทำอยู่ก็เป็นรุ่น15ปี
ค่ะรุ่น 15ปี
อันนี้ถือว่ากำลังจะสร้างความเป็นเลิศ
ใช่
โครงการนี้เป็นอย่างไรครับ
โครงการนี้ก็เริ่มที่ปีนี้นะคะที่เราอยากจะพัฒนาความเป็นเลิศสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถด้านการกีฬาเราก็เลยเปิดโครงการช้างเผือกนะคะก็เป็นการคัดสรรนักกีฬาที่มีความสามารถเราสนับสนุนด้านการเรียนด้วยแล้วก็ให้เขามาอยู่ที่นี่เพื่อเราจะได้พัฒนาศักยภาพนะคะ
อืม
โครงการนี้ก็เกิดขึ้นนะคะเนื่องจากว่าความร่วมมือของเรานะคะมีอาจารย์แคนปิยพันธ์ชบานะคะโค้ชแคนแล้วก็อาจารย์ณรงค์นะคะ
อืม
ที่ได้เข้ามานำเสนอนโยบายนี้นะคะร่วมกับการท่าเรือนะคะที่เราอยากจะสนับสนุนแล้วก็พัฒนาเยาวชนไปด้วยกันนะคะเขามีความสามารถเรามีโอกาสแล้วก็สนับสนุนพวกเขา อยากให้ไปถึงฝันของแต่ละคนทุกคนที่ได้รับคัดเลือกมาเขาก็มีความฝันแล้วก็มีความรักนะคะ
อืม
ส่วนทางโรงเรียนมีโอกาสมีโค้ชที่มีฝีมือพัฒนาเขาด้านทักษะแล้วก็ร่วมมือกันส่งเขาให้ไปถึงฝันแต่ว่าฝันของเขาจะไปที่ไหนอย่างไรก็เป็นเรื่องของอนาคตณวันนี้เราให้ด้านการศึกษา
อืม ครับ
เพราะว่าการเป็นนักกีฬาไม่ใช่แค่เล่นเก่งแต่ว่าศักยภาพรอบด้านก็ต้องได้ทักษะชีวิตก็ต้องมีนะคะไม่ใช่แค่เตะฟุตบอลเป็นอย่างเดียว
อืม อืม อืม
เรียนก็ต้องได้รับผิดชอบก็ต้องมีนะคะการดำรงชีวิตประจำวันนะคะซึ่งโรงเรียน
อืมอืม
<coughs> ขออภัยนะ
ครับ
ซึ่งโรงเรียนของเราก็สนับสนุนหลากหลายทักษะชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตยิ่งระดับมัธยมทักษะชีวิตที่โรงเรียนเราสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น barber DIY MC ทักษะการพูดคือเด็กๆเขาจะได้เรียน
ครับ
cooking คือไม่ใช่แค่ด้านเดียวที่เขามีแต่อยากพัฒนาพวกเขาเพราะว่าวันหนึ่งที่เขาจะต้องเผชิญ กับชีวิตในอนาคตข้างหน้าอาจจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคแต่ว่าเขามีศักยภาพที่จะทำอะไรได้หลากหลายมากขึ้นก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
อืม เด็ก นักเตะเหล่านี้มาจากจังหวัดไหนบ้างอาจารย์
ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
อืม
ใช่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะเหนือ
อ่า
อีสาน ใต้ภาคกลาง นะคะคือเป็นช้างเผือกที่คิดว่าไปสู่ความเป็นเลิศแน่นอนเพราะเขาเป็นช้างเผือกจากจังหวัดต่างๆนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยที่สนับสนุนอย่างดีที่สุดเลย
อ๋อ อืม แล้วก็ไปดีลกับทางด้านสโมสรการท่าเรือ
ค่ะ
FC ด้วย
ใช่ใช่สโมสรก็ช่วยสนับสนุนด้านของการฝึกซ้อมนะคะโค้ชของการท่าเรืออย่างน้อยเยาวชนเหล่านี้ก็จะเป็นอนาคต
อืม อืม
นะคะที่ทางการท่าเรือก็จะสนับสนุนต่อไปถ้าเขาพัฒนาไปจนถึง
อืม
ฝันที่เขาฝันไว้ค่ะ
นี่โค้ชอีกหนึ่งท่านคือปิยพันธ์ชบา
ค่ะอาจารย์แคนค่ะอาจารย์แคนเป็นผู้นำนโยบายมาให้ค่ะ
อาจารย์แคนนี่อยู่ อ๋อ
แต่ว่าอาจารย์ณรงค์ก็จะเป็นผู้ดูแลแล้วก็ลงมือปฏิบัติ
แล้วก็จะมีอาจารย์ ภาคสนาม
ภาคสนามค่ะ
หน้างานไป
ค่ะ
วันก่อนนี่ไปอุ่นเครื่องกับโรงเรียนเทพศิรินทร์
<coughs>
ไอ้
ใช่ค่ะ
นี่ผมก็ได้เห็นฟอร์ม
ได้เห็นฟอร์มแล้วใช่ไหมคะ <laughs>
เห็นฟอร์มกับตานะครับถือว่าเป็นนักเตะที่มีโครงสร้างที่ดีอาจารย์ได้ติดตามเรื่องการลงอุ่นเครื่องการซ้อมการแข่งขัน
ค่ะติดตามตลอดค่ะอยากให้พวกเขามีโอกาสเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด จะออกไปข้างนอกก็โดนหยุดละเพราะฉะนั้นที่นี่มีสนามแต่ว่าไม่ได้มาตรฐานแต่ว่าเขาก็จะสามารถฝึกทักษะด้านอื่นๆได้นะคืออยู่ที่นี่อยู่ที่หอก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะฟอร์มทีมได้นะคะส่วนหนึ่งค่ะ
ครับสุดท้ายเลยอาจารย์ครับเด็กๆหลายคนถ้าเห็นแบบนี้แล้วอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอาจจะมา อย่างเจ้าตัวเล็กเนี่ยมาจากบึงกาฬเนี่ยเขาอยากจะเป็นแบบนี้ต้องทำยังไง
สิ่งแรกก็ต้องใจรักค่ะเพราะเวลาที่รักแล้วอ่ะ เขาจะอดทนได้เขาจะพยายามได้เขาจะฝึกซ้อมได้เขาจะเปิดใจแล้วก็พยายามมองพยายามพัฒนาไม่ใช่แค่การฝึกซ้อมจากโค้ชแต่ว่าเขาต้องพัฒนาตัวเองเขาต้องมีไหวพริบนะคะเพราะฉะนั้นช้างเผือกอะค่ะถ้าจะเป็นช้างเผือกยังไงคนที่มองเห็นก็จะเห็นว่าเขาเป็นช้างเผือกนะคะเพราะว่าเขานอกจากจะมีพรสวรรค์แล้วก็ต้องมีพรแสวงด้วยพรแสวงในที่นี้ก็ต้องฝึกฝน
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆคนอื่นๆที่อนาคตอยากจะมีโอกาสเข้ามาเป็นช้างเผือกที่นี่ก็ฝึกฝนตัวเองนะคะวันหนึ่งโอกาสก็จะเป็นของเราเราก็จะเดินไปถึงฝันได้นะคะขยันรับผิดชอบแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่าหยุดอย่าท้อค่ะ
ครับ ทีนี้ไปที่การศึกษา แถวนี้เป็นเขตสาทรจะบอกกับประชาชนยังไงครับสำหรับโรงเรียนของเรา
ค่ะ โรงเรียนพระแม่มารีสาทรก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ใจกลางเมืองกรุงนะคะมีสถานที่ร่มรื่นสวยงามกว้างใหญ่ไพศาลนะคะการศึกษาก็ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นนะคะเราถือว่าเป็นสถานศึกษาที่ได้รับการรับรองจากสมศ.นะคะในระดับยอดเยี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างคุณภาพของเรามาจนถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าระดับคุณภาพที่สูงเราพัฒนาเรื่องของภาษานะคะแล้วก็ทักษะด้านอื่นๆทั้งวิชาการทั้งกิจกรรมทั้ง ทักษะด้านอื่นๆหรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่เด็กๆเขาชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ผู้ปกครองสนับสนุนด้วยการกีฬาอื่นๆไม่ใช่แค่ฟุตบอลว่ายน้ำเราก็มีสระว่ายน้ำนะคะนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำก็นำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรามากมายนะคะด้านวิชาการก็ไม่แพ้กันนะคะ นักเรียนของเราก็ติดมหาลัยอันดับต้นๆของเมืองไทยนะคะก็เป็นที่ภาคภูมิใจนะคะก็ จริงๆ คุณภาพด้านการศึกษาไม่ใช่ขึ้นอยู่กับโรงเรียนอย่างเดียวก็ขึ้นอยู่กับเด็กด้วยนะคะแต่สำหรับระดับโรงเรียนแล้วก็คิดว่าเราทำดีที่สุดนะคะพัฒนาเด็กอย่างดีที่สุดเติมเต็มศักยภาพของพวกเขาอย่างดีที่สุดค่ะ นี่นะคะก็คือโฉมหน้าของนักกีฬาช้างเผือกโรงเรียนพระแม่มารีสาทรนะคะมาจากทุกจังหวัดนะคะทั่วประเทศไทยนะคะพวกเขาคือช้างเผือกที่ได้รับการคัดเลือกนะคะมาสู่รั้วโรงเรียนพระแม่มารีสาทรช้างเผือกของเราที่นี่นะคะก็ ดูหน้าตานะคะ มีพรสวรรค์มีพรแสวงมีความขยันและก็ความรับผิดชอบนะคะทุกคนมีความฝันแล้วก็มีความรักที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะทางโรงเรียนพระแม่มารีสาทรก็พร้อมจะสนับสนุนพวกเขาทั้งด้านการศึกษาและก็การกีฬาค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมอยู่ที่3รายการนะคะที่เด็กๆช้างเผือกของเรากำลังจะพัฒนาศักยภาพไปแข่งนั่นคือรายการไทยเดนมาร์กซุปเปอร์มาร์คและฟุตบอลเยาวชนสโมสรไลออนอยุธยาค่ะพวกเราก็จะพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่เพื่อไปสู้เต็มกำลังค่ะพระแม่มารีสาทรเฮ้
นั่นก็เป็นโฉมหน้านะครับของนักฟุตบอล U15 ปี หรือว่านักเตะที่อายุไม่เกิน 15 ปีนะครับของทีมนี้นะครับนั่นก็คือโรงเรียนพระแม่มาลีสาทรนะครับคุณผู้ชมโดยโค้ชณรงค์ทั่งเรืองนะครับก็เตรียมความพร้อมในการสู้ศึกนะครับ3รายการในช่วงก่อนที่จะถึงปีใหม่นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาในเบรกที่2ครับไปติดตามไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลในระดับไทยลีก2ปี 2020 ครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน